สวัสดีครับพ้อกับผมช่องกินนอน Channel นะครับ วันนี้เรามานำเสนอเมนู เอ่อ สังขยาฟักทองนะครับเพิ่งเฮ็ดครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวสิมาลองเฮ็ดให้กัน ให้เบิ่งนำกันนะครับ ก็ใส่ไส้กับมะละกอนะครับบักหุ่งสุกนะครับ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นหน้าตาแนวใดรสชาติแนวใดออกมาจั่งใด เอ่อ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับผม ไป วัตถุดิบก็มีไข่นะครับ ไข่ บักอื้อ อันนี้ปอกไว้แล้ว เอาใจเอาไส้ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวสิ <coughs> ปิดไว้ก่อน แล้วก็มีน้ำตาลนะครับ น้ำตาล กะทิ กะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็มี บักหุ่ง นะครับ ตัวนี้เดี๋ยว มาลงมือกันเลย อันดับแรกก็ สิลอง ตีไข่เบิ่งกันนะครับ ตอกไข่ ไข่นี่ใส่ สี่หน่วยเลยครับ ต่อไปก็ ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บก็ใส่ประมาณ ช้อนหนึ่ง นี่ ใส่ลงไปเลยครับ ต่อไปก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายก็ ช้อนหนึ่งครับ ปุ๊บ ใส่ลงไปเลย ตามนี้ ต่อไปก็ใส่กะทิ กะทิก็ใส่ครึ่งกล่องนะครับ ลอง เขย่าก่อน ปาดแล้วเอา ไปเลย ประมาณครึ่งกล่องนะครับ สิหลายโพดโอเค จากนั้นเราก็ตีให้เข้ากัน เราก็พักนะครับ พักทิ้งไว้จักคราวหนึ่ง อืม ต่อไปก็ <coughs> มาเบิ่งนี่ ตัวนี้เก็บลง นี่ครับ อ๋อ ต่อไปเราก็มาตัวนี้ เดี๋ยวนี้สูตรนี้เฮ็ดเองนะ เดี๋ยวผมสิลองใส่บักหุ่งเหลืองๆนี่ครับ ลองใส่เบิ่งนำว่ามันสิเป็นแนวใด อุ๊ย เบิ่งครับพี่น้อง บักหุ่งเหลือง สีแบบงามเลย อืม เดี๋ยวก็เอาเม็ดออกก่อน เดี๋ยวเราสิลองหั่นใส่ลงไปเลยนะครับ เฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆเนาะ ว่ามันสิออกมาเป็นแนวใด อันนี้ครั้งแรกครับที่เฮ็ด เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่ง อืม เบิ่งสีสันครับ ข้างใน เห็นบ่ เออ โอเค ใส่ประมาณนี้ล่ะ นะครับ จากนั้นเราก็หันมาเบิ่งอันนี้ว่าละลายยัง ไข่ที่เราตีไว้ใส่น้ำตาลนะครับ กินกับข้าวเหนียวนี่บักหุ่งไหม แต่แซ่บคัก เป็นตาหวาน ครับ อืม ขึ้นบ่ได้บาดนี้ อันนี้เดี๋ยวเรา นี่ครับ ตัดหัวออกแล้วเนาะ เพราะว่ามันปิดฝาบ่ได้เนาะ นี่ นี่ครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็เอาไปนึ่งกันนะครับบัดเทื่อนี้ นึ่งก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไข่แตกแล้วยัง โอ้หอมครับ หอมน้ำตาลปี๊บกับกะทิผสมกัน เดี๋ยวเรามาเทลงเลยครับ นะครับ เทลงเลย ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่บ่ต้องเอาล้นหลายเนาะ เดี๋ยวผมสิเพิ่มไอ้บักหุ่งหรือมะละกอสุกลงไปอีกเนาะ อืม นี่ครับ เม็ดนี้สามารถเอาไปปลูกได้ พื้นที่ก็บ่อำนวยนะครับ เดี๋ยวใส่ลงไปอีก เดี๋ยวยับกล้องเข้ามาใกล้ๆนี่ครับ อืม ใส่ลงไป
อุณหภูมิสังขยาหวานฟักทอง
นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะ เพราะว่ามันสิหล่น อืม หน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวเราปิดฝาเลย ฟึบ นี่ครับผม ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับผม เสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวเราสิไปต้มน้ำร้อนแล้วก็นึ่งนะครับ ไปกันเลย ไป นี่นะครับ ปึ๊บ อืม โอ้ย ร้อนร้อนร้อน นี่นะครับ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวแป๊บนึง เอา เอาจากจานเลย ออกจากหม้อ เสร็จแล้วครับผม นี่เอามือไกลๆนี่ครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองชำแหละดูนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด อืม เดี๋ยวต้อง ต้องลองชิมเบิ่งก่อนครับ ชิมชิมชิม ชิมเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใด อันนี้มะละกอสุกนะครับ อืม อืม รสชาติของมะละกอยังอยู่เขา ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ ก็สิหอมหอมหวานหวาน ไข่ อืม เดี๋ยวมา ออกหวานหวานมันมัน อืด มันยังร้อนอยู่ครับ ไข่มันก็เลยแบบ ยังบ่ทันแข็งปานใด อึ๊บ นี่ มาเบิ่งใกล้ๆ นี่แหละครับ หน้าตากะสิประมาณนี้นะครับผม นี่เลย ครับผมก็ได้แล้วครับ รอเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ หน้าตาสิเป็นจั่งซี้เนาะ เห็นบ่นี่ครับ อืม มา เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเนาะครับเนาะ ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด มา ชิมกันเลยครับผม อันดับแรกนี่เลย เบิ่งครับ อืม เอามือใกล้ <coughs> อืม เบิ่ง ชิม อืม อืม มื้ออื่นนี่มันครับ เบิ่ง อืม ว่า อืม ผู้ใดอยากลองเฮ็ดก็เฮ็ดได้นะครับ สูตรนี้เลย แต่ว่าเพิ่มน้ำตาลอีกจักช้อนหนึ่งสิพอดีครับ ตัวนี้กำลังดี ผู้บ่มักกินหวานก็ประมาณนี้ ช้อนหนึ่งกำลังดี แต่ว่าผู้มักกินหวานก็ประมาณสองช้อนนะครับ ใส่ไปเลยสองช้อนพอดีเลย มึก อืม บักหุ่งก็ยังหวานคือเก่าอยู่ครับ บักหุ่งสุก อืม โอ้ ขออภัยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ <coughs> โอ้ย มีไผถูกหวยแหน่บ่ครับมื้อนี้ วันที่สิบหกหวยออกพอดี ฉลองด้วยฟักทอง เอ่อ สังขยาฟักทองนะครับ บ่ถูกเลยครับผม ถูกกิน อันใดก็ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ช่องกินนอน Channel นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ